ปลาไปตลาดเล้งอีกเนาะอืมตอนไหนยังจะไปตลาดนะได้บกไม่เลยก็เครื่องกินเครื่องย่ยแล้วโอ้เจ้ายังไม่ได้ไปหอดห้องหมอบ่บ่ยังอยู่อ่าเมื่อไรเดชปฏิพาไปอันนี้เนาะหอดคำไม่ได้ไปมอนโอ้มาหอดคำแลยไม่ได้ไปอืม กดไล่ให้เลยพี่น้องเนาะกดไล่กดไล่กดไล่โยกโค้แทมบก้อยพ่ออันนี้พี่น้องไเนระบ้านเาเอิญเนี่ยบอกห่าบอกห่งเอฟซีเออถ่ายรูปไปดูน้องตุมิถ่ายรูปไปเห็ดไมเห็ดไมเห็ดไมดี๋ใหนึ่งสองสามแคปอ่าป้าพีเ้่งเอ้ยโอ้เอ กะสบายดีพี่น้องสบายดีเลยกะสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเอฟซีที่หก hatten, ะะักแพงที่หนหักของตุวชิตบรรทุกคนทุกทานมาพี่น้องก็ยินดีตอนหับเข่าสู่ช่องรลกายินดีตอนหับเนาะมาเจอกับตัวชิตปั่นสุปอีกแล้วพี่น้องจำน้องตุบีปั่นสุปดีเด้อพี่น้องรอยู่สองคนเนาะดยดูคำส่งตูคคำกับสกุมทีมงานปั่นสุปแมนขมไปฟังไทยพี่น้องเหรอฮะอัน บอกให้มาแต่เว้นพี่น้องนี่ให้คอยทาานทหน้าที่พกเ <c oughs> พราะว่าสิโทรหาตุคคำโทรหาตุคคำมาสิอัปเดตเบิ้งว่าตุคคำกับสอบกืมน,นี่เพิ่นพากันไปฮอดขนดไหนแล้วพ <c oughs> เพี่องเนาะเพื่อว่าส่งกำลังจิตกำลังใจให้เนาะทีมงานเรากะอ่าถือว่าเหตุได้ตามคำว่าเนพี่องเนาะว่าคำใดกะเหตุคำนั้นเนาะลูกิกะเด็สีแจ้งข่าวดีบอกเพิ่มเติมอีกจะเดินคุยกับผู้ใหญ่นายกผู้ใหญ่เพื่อนกะอ่ายืนยันว่าจะบูปะบุทิมไหนกะ โทรหากับเพิ่นกี่นี่เรื่องเงินเรื่องคำก็ต้องเป็นห่วงกันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบี๋ยวโทรหาตัวคำเนาะมาโทรศัพท์นักคุณล็อกมาแมนให้ท่าสายพิบัติอยู่เฮ้ยแข่งงานไม่แยกค่ะเพือนนึงให้งงานเอ็มซีนอนปะนี่อ่ามันยังเดือกระเบิ่งน้ำกัน้อคอวิดีโอเลยวิดีโอคอแล้วเป็นสิหับบ่อปนี่แบ็โทรศัพท์กับ่าษากไว้อีกวู้วี่ค้องเห็นเนาะแบ็สิบเบิดปะบันดี้เบิดกันหน่อยนั่นโทรอืม เผมโมหับแล้วบาทนี่โทรเลยพี่น้องนะเฮ้ยรับเชายดีสบายดีสบายดีตุ้อ่าสบายดีสบายดีโอ้ฮอดเสร็จแล้วดิฮอดนสรแล้วเบนมุกมุกแล้วบ่เนาะอ่าไปกับผู้วนกันเนาะดูเนาะ ป้าน้องเต่าสบายดีเด้อน้องเต่าเด้ออาคนงามเนาะอืมโอ้สบายดีเด้อน้องเต่าจื่อจื้อบ่จื่อไอ้บอป้าคือมาเห็ดงามแท้บาทนี่อาพี่น้องเลยโหใส่ชุดสีเขียวชื่อชุดใหม่บออะไรล่ะ โอ,อ้สุดพี่กีน่าสบายดีเด้อพี่กีน่าเดอา้อสบายดีเออไม่ยังบ,บันนีข่ขอควมำยังเด้เข้ามานี่เนาะพี่นอ้องโดยบทเห็นหน้ากันใช่ไมมวนโมน้องเต้าไปพูดมวนบ,บเออ่เออเออเป็นปุชา,าพี่น้องเลยคุณไปลอยอยู่ไปเป็นปุชากรุงเทพไปนะเนาะอย่าลืมอย่าลืมกันอย่าลืมไอชิดเด้ออย่าลืมตัวชิดเด้อ อ่่่าไมงเ๋อขอบใจเด้อขอบใจขอบใจเป็นอะไรบ้านเพิ่นหนาวอยู่บ่อบ่อยู่พี่น้องพี่น้องคนไทยใจดีบ่ใจดีเออเห็นบ่เจ้าจะดื้อเด้อเจ้าจะดื้อเด้อเจ้าจะดื้อเด้อทั้งครัวมาเศร้ากลุ้มครับอ่าทำเด้อ ทั้ <c oughs> งฟังความฟังความแม่เจ้าสาว,วาะคะาุ้มเดอ้อล้กวกัทั้งตุคําเด้อเป็น่้อลาดอ่ะไปตลาดแรง,นะงอีกเนาะตอนไี้ยังจะไปตลาดนะได้บ้างไหมนะก็เครื่องกินเครื่องยู่ลนะโอ้เจ้ายัางไม่ได้ไปฮอ,อ,อ้อ,องหมอโบเมื่อ,อไรเด้ปฏิภาไปนี่เนาะ โอ้มาหัดคำแล้วไม่ได้ไปอืมถูกเปิดเตาผมให้สาวคมบด้วยค่ะบม่ได้ยินบปหรอไม่ได้ยินเปิดเตาผมเลยไม่ได้ยินโอ้เห็นงามคักก็พี่น้องเห็นงามเลยเนาะเนาะออเออเอ มาวันนี้ครับจืดอืดจิบบอไอตุศีิเนาะจืจืดเพื่นบ่อเอ,อ้า<อ>สบายดีเด้อสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีแม่น้องเต้าเป็นอะไรพออยู่สบายใจอยู่บ่สบายใจเนาะสบายใจบ่คือบม่ได้ยินเสียงเพิ่นตุค <c oughs> ัม <c oughs> เนอเพิน่นเพิ่นดีใจพเพิ่นเศร้าห้ยหรอบ่ตุคัมเศร้าห่ยหรอบอไปไหนี่ไปนี่ไปน สบาเอ้าสบายดีเลยเซอ่าอันนี้กับเม่เม่ของตุชิตพี่น้องเม่คนที่ชองเนาะนี่เนาะอ่าเม่ของตุชิตจะไปน้าพี่น้องเลยอ๋อให้ฉาบขึ้นนะคยู่โอ้พักกันนอนใส่มือนอนโรงแรมบ่ เห็นจะบอกพี่น้องถือกับอย่างกันใดเนาะบอตุคำนตุคันพากันนอนใช้มือหนิเมนเออบ้านบ้านพี่จีน่าสบายดีคืองามแท้เด้ผู้สาวสาวไทยนี่คืองามแท้ผู้สาวไทยนี่ เอ้ยลมใจนี่ผูัวเราได้นี่ผูัวเราได้นี่เด้อผูัวเราคนเดียวมึงคว้วอันนี้เจ้าของห้านเนาะโดยเจ้าของห้านพี่กีน่ามีเวลามาลินมาลินบ้านข่อยเด้อจจ้้้าาไดโดยโดยฝากอ๋อฝากสาวกึมกับอันน้องเต้าเนี่ยเด้อ แต่การตูคำเออสับคืมมาเลยพี่น้องสบายดีสับคืมป้าเะปนเด้เอาบัวเห็นนักตุ้เนาะเห็นอยู่บ่านี่เห็นอยู่บ่าเป็นแบเโอาเป็นนัาอัจจิบอแมนแมนทีเรีชองตสีิบ้ากนด้าพี่น้องเยินดบอกนี้เนาะป้าหนังเตาเห็ดงามแท้อันนี้งามมาแล้วอ เห้ยน <kung> ้องเห้ยน้องโหรคนละคนเลยเนาะมันนี่เนาะไปเป็นสาวกรุงเทพมาจ้ะมานนี่เนาะโออเมนสิทำทำงานอยู่กรุงเทพเลยบ่เนาะดอยเออผูบานผู้สาวอันนี้ป้าปันลอยอยู่โอ้สาวได้ดิเนาะแมเห้ยน้องเห้คนละคนเลยบานนี่เนาะเด้อถ้ากินข้าวเลยบ่กินบ่ข้าวน่ะ เคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยินคือเอาไมันลายชนเสียงมันวนน้องเต้ากินแล้วบเข่านะกินแล้วเชาชาขึ้นพาไปกินยังผ้าก็หลายอย่างนี่หนึ่งพักหลายอย่างเอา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 เนาะค่อยค่อยกินแล้วค่อยกินครับปิ้งไก่ คอยคอยค่าวิ่งเด้อคอยจังบร่ได้ไปนำเจ้าเด้โดยสิหรอกโดยโดยสิ่ทั้งโดยบาี่ท้องดีใจดีใจคอยอยู่โรงแรมตอนนี้นั่นคอยยองแฮมโรงแรมนี่นี่่อยอยู่โรงแรมนี่เห็นบ่อนี่ เห็นบ้านี่นี่เขาอยู่โรงแรมนี่ค่อยค่อยมาค่อยค่อยพาแขกเพื่อนมาเที่ยวเด้ออ่าเจ้าเจ้าก็ยูครับครับทุกคำาับสาวคื้มเด้ออออดยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปห้องมอไปห้องมอเพื่อนเอายาให้กินกันเศ้าแลวก็จังมาบ้านเขาเด้อ อ้ช่องมือเดจอโอเคโอเคช่องชมือเจอกันอย่าล่มของฝากก่อยเ้ออย่าลืมอะอย่าลืมหลอกคนอื่นอ่ะจะซื้อยังมาฝากก่อนกินยังค่ะกินอด้อกินยังนี้่เนาะเอาจะอยากชื่อยังวมาให้ก็ได้เด้อแมนด้วยมันงงมันงงงนงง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 งนงงงงงงองงงา่งงองงน โอเคโอเคโอ้ยเอาเอาเจ้าเห็ดเจ้าแต่งหน้าเจ้าซะผมบ่ได้นี่นะซะผมหน่ารังกับรังแล้วแล้บ่เดยนี้แล้วแล้วเยังยนะน้าบ่เห็นโอ้ยอาบหน้าอาบในเรียบร้อยมือนี่เรียบร้อยอือาบแล้วจักมือบ่ได้อาบน้านะจักมือได้ ไม่อาบคุ้มมือเลยอาบเลยอาบคุ้มมือเลยเอ้าอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนเมย์เพิ่นอาบน้ำให้จังไรสาอยู่เพื่อนอาบน้ำคู่เดียวเพ่พี่อาบไรแน่อาบอยู่ทั้งเพื่อนเลยบ่อาบนะอาบทางเพื่อนเลยโอ้อาบค่าโชนเลยเออว่าเพยอยู่คาโชนนะอาบคาโชนเลยเออว่าเพยอยู่เพื่อนไปว่าเพื่ออยู่เพื่อนเดี๋อ่ะ เแล้วได้ปลิตภัณเดียใช่อแ้ตท่ผลิผลิตภัณ์ผผิเป็นผลน้วจะปต้้ตผมไ่้เต้าไน้องเ้าเฮียแต่เจ้าว่าดิอาสาวสาวกึมเที่ยงน้องเต้าหมติดเลยเนอะ

อามความโคขักเนาะมืออื่นฉับคืมสีผ้าไปทั้งใดเ้เมืออื่นนี่เนาะมงชวนลงาไหมมืออื่นมึงชวนเรไหมบอกเออโอไทยฮู้ไม่คอยเบิไงเด้อไทยอลรวีเฮ้ยดีกินสวย่อกง่ายงานบารีเนาะโหพี่น้องไปอืโหอ้พี่น้องไยเนาะ เทาถ่ายพูไใบก่อนบาดีิซ้มป์บูเซาสิบแปดเนาะป้าตัวโสดบ้อี่โสดบ่อโสด์โคกดไล่ให้เลยพี่น้องเนาะโครไล่คตไล่โคตรไล่ยกผู้แอมก้อยพ่อมันนี้พี่น้องเนาะบานเท้าเอิ้นพกนี้หน่อยล้มีนี่สุดเอฟซีเลยค่ะเอฟซีเลย่บอฮักบอฮังเอฟซีอถ่ายพูดไปดูน้องตุ้ี้ถ่ายพู้ไปเห็นไมเห็ดไมเห็ดไม เดี๋ยวไม่ม่หนึ่แคปอ่าป้าสี่้งเลยเอันเป็นปประกวดนางสาวลาวส่งเขาประกวดโดยร้านชีน่าซตลอนโอ้พี่น้องประกวดสาวลาวได้น้องตุีเอยบานนี่เนาะเอมเนคนคนมาคนมาคนมา อหาเดี๋ยวสิคุยกับตู้คำก่อนบแบนี่พี่น้องเห็นเนาะฉีกุ้ยนี่ก็ได้เนาะตู้เนาะโดยโดยพี่น้องเห็นได้ตู้อ่ะอันเจ้าเจ้าย้ำออกไปไกลๆก็ได้ยันเสียงรบกวนดมาตุ้ยันนั่นก็มีเงินเต่าผมในยันนึงอ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ให้ตู้คำเพิ่นยางออกไปนู่นก่อนเนาะโดยโดยนะจห็นในตู้ ก่อนนี่เมื่อถามตุคมข้าก่อนเป็นไรเป็นไข่ไขรแน่ระโบอ่าเจ็บไข่ตอนนี้กับตุคมข้ากับกินยาเรื่อยๆกินยาเพราะว่าบรรเทาบวพยาย่างมวยไข่ขึ้นนั่นแหละตู้กินยาเอาถือตู้ชิปบักครับ <laughs> ตู้ชิปเป็นไข่ก็ต้องไปว่าตู้ชิปจับติดเลย,เลยครับอีกอย่างค<ม>่ะอ่าคือว่าเป็นห่วงน้องเพิ่นเนาะ<ม><ม>ตุ่มข้าค่ะคือคือว่าเป็นบบนักปันใดก็ไปเนาะพีเนาอ ปให้กำลัง,งใจทุกครั้งในเด้อพี่น้องเด้อเต,ตอนนี้มึงไปหารแล้วตอนนี้โออ้ตู้เรื่องจะเป็นไข่ไข่เนยเนาะไข่เมยไข่เมย์บานนี้อาการของน้องเต้านี่คือเมย์เพิเ่งเล่าคือป้าเพิ่งเล่าอยู่บ่ไปเพิ่งเล่นทันเล่นนี่อยู่บ๊ะบ่ะบ๊บ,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 บ่มีอาการนั้นเลยตู้มาเนี่ยคือแบบคือคนปกติบม่ได้นี่ยังเกิดขึ้นเลยไปลุกไปเลาะตรงตลาดกะ ตูเร uh, ื่องบนทุกอย่างเลยโอ้โอ้โอ้บอได้วบอกไรไปทุ่ที่บอบอได้บอกไรบออย่างซื s <S so. ้อซื้อหม่างไม่ซื้อของกินกะต่อรับต่อไม่คงไม่ค่ากตได้กรเป็นโอ้โท่ได้บอกกระปินี่เออซื้อมันได้เชื้อมเน่พนันหม่างนึงเป็นไงมีต่อหม่างไม่อีกบ่ตู้แม่ไมีตอหม่างไม้นล้วมันไม่ค่าอีกเล้ตัวดีดีร้องคนเ ก็นกด้าเรื่องดีแบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้กินอย่างนั้นนิ่มตลอดอีกอย่างก็อ่า่นมากแแบบคนปกติเลยเหมือนคนไม่ได้ป่วยเหมือนคนไม่ได้เป็นอย่างเลยเลยทุยเนาะมอนคนมากดีกวัวดีกวัวตุชิดบทตัดสินใจเนาะตุชิดตัดสินใจนหายไปเด็ดขา,ตด,าดตุชิดว่าไปมือนีรถตุชิดวะดีกว่าตุชิดไปเห็นแหละตุชิดอ่าแบบว่าชุดสลดรดหูใจแบบว่ามันเหมือนกักขัง ทางกายสักครั้งจิตใจน้องมันใ่้สีแย่ลงแย่ลงขนาดตุแมนเน่น่เน่เพราะว่าเพราะว่าเขาสิดคึดแต่ว่าน้องน้องสิเป็นแบบเก้านะมันบ่ได้เขาต้องให้โอกาสน้องเพิ่นแมนเขาต้องให้โอกาสกันกอนจะพึ่งว่าน้องเพิ่นสิไปหนาเลยบ่แมนตัดสินเนาะแมนอ่าแมนเออคือว่าเห็นยอดยืวแต่พึ่มได้กำลังใจลายเ้าตู้เนาะแมนแมนยังมีไว้้ดีดีตู้ดี ยอดวิวเจ้าบุกยอดยอดวิวเจ้าบุกเคยได้หอดมือแจ็คเกื่อเป็นบรตูแม mm. ่แม่บุเคยจ็คเกอร์หอดแล้วว่ามือหอดหรือว่าหอดแล้วน้อมีคลิปหนึ่งหอดแล้วตู้หอดโอ้เก่งหลายตู้เก่งไรเก่งไรตู้เรือเรือแต้เรือแต้เสือดแดงอีเด้อหอดทัดพันเดียร์นี่ฮะไงเกแต่กะเด้อตู้เดี๋ยวสิฝากบอกทางตุกครั้ก่อนกับสาวกึมเนาะ คือเรื่องยอดวิวนะสีได้หรือบบได้กะมันเป็นชค<ม>่ใจหลังอันนั้นเด้อแนนแ้นัน่งไว้ข้านหลังไว้ข้างหลังเฮาต้องชอยน้องเพื่อน,นี่ให้พ้นจากตรงนี้ก่อนจากการที่น้องถูกทรมานอยู่นี่ก่อนเน,เนาะแต่เดกชอยน้องก่อนอ่านี่แหละพี่นว่าพี่น้องเ้ยคิดดีทำดีเฮาต้องได้สิ่งดีๆเนาะคือว่าเฮาเฮาชอยเหลือคนที่ว่า บ่มีข้าอกบมีที่เพิ่มมีนีได้บุญกุญเชนะครับเฮาซ้อยเหามีความสุขหลายทุกโนยเยนเนาะบุญเอเซียเป็คนก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วตอนนี้เนาะีแต่ผักเป็นกำลังใจให้ทุกคามก็เศร้าขึ้นเด้อมีอย่างกะอ่าให้มีสติเดินทางกะมัดระวังเนาะอ่ามีอย่างกะรึกษาเพื่อนอ่าพี่น้องทางไท้เฮาเพื่อนเป็นคนที่ว่าทิ่ใจดีพิจใจงามจะดอกทุก แม่ตู้งามแท้งามแท้มาสำคัญเลยตู้งามแ่นนอาตู้คำทีดูตลอดเนาะมีแต่ว่าบุคคลใจยังเข้าทำเพิ่นเข้าไปเขาไม่ได้ไปเฮ็ดพิษเห็ดพานเพื่อนเนาะสำคัญแมนอกิริยามารญาติคือเขาเห็นเพื่อนนี่เขายกมือไหว้พี่น้องทางไทยเพื่อนมักที่สุดเนาะเห็นเพื่อนนี่เขาสวัสดีครับนี่โอ้ยคือแบบว่ามันเป็นการที่ว่าเขาหักแพงกันกับเพื่อนเนาะแมนตร มีอย่างทังนี่กะมีอย่างบอกข้าใจรว่ามีอย่างกัโทรมาหาเด้อเดี๋ยวสิเนีทาปรึกษา<ม>อ่าแต่กาอ่าคือเรื่องงบเรื่องเงินเรื่องค้ำกัฝากบอกสาคืมน้ำเรต้องเป็นห่วงเ<ด>นาะอ<ด>่าดเดี๋ยวค<ด>ันบ่พ่อเดี๋ยวจะมันบ่พ่อแน่นอนแหละพี่น้องไงอ้บ่พ่อเนาะเพราะว่าตุชิดให้ไปแต่หาคันแต่เดี๋ยวผู้ใหญ่ตุชิดก็จะอ่าส่งมาเพิ่มอีกเนาะนำตุชิดมีอยู่ตอนนี้แต่คิดว่าทั้งสาคืมก็มีสำห้องไว้อยู่แหละ คิดว่าเสาิส้มเพิ่นไปฟุ้นเบิดเทพาใดแหละก็จึงลักมาทะลุกันนี่น้นองไงเนาะอ่างบ่พอไปมาแต่ห้องหมอมีห,อมห้องน้ำห้ยนอกระอีตอนนี้ก็ยังไม่้อห้องหมอในตู้เอ้าอยู่ใส่ตู้ ตานี so the, uh, s <S mm ่เฮาก็อย <Right. S 2> ู <c ups> ่ที่อันบ้านของเอ้อยจีน่าเพิ่นยูอ่าบกสมุกาหารเนาะเอยแถวนี้โอ้แนมุกาหารโดยๆๆเออยังเพิ่นะยังยุดอยู่คิดว่าสิพากันไปห้องหมอได้ต ก็มีเอซี่คอมเมนต์านานตัวชินเอาว่าจากไหนจากกึมเอซี่คอมเมนต์เอาหล่ะกับที่ที่ผ่าน้องเก่าแบบว่ามากที่แหละผ่อนคลายไปเปิดหูเปิดตาเที่ยวชม,มบำบัดจิตใจน,นะฮะโปรชินเอาโปอยู่แบบว่าส่องมาอยู่นั่งอยู่จะได้มองแคบๆใส่โซ่เก่าแล้วแน่นมันก็นสินดีขึ้นนะฮะดังที่เอซี่อะคอมเมนต์มากก็คือว่า ก็เปนบวกเนาะตัวเอเนาะเปเป็นาติที่ดีนะเนาะพืเพิ่นเพื่นบได้วาลาย่เาอย่างขึ้นอยู่เพื่อนเพิ่อนบ่เื่อนบ่เลยตปกติเนาะเพือบ่เลยบ่ลยเลยแสดงว่าแสดงว่าเพื่นได้กำลังใจจากชุมเหาดีล้วก็เอฟซีนาแล้วก็หกายๆคนชงกำลังใจให้เนาะโดยโดยอย่าลืมของผักชุมข่เด้อโดยโดยเอาขึ้นหม้อของผักจ้างนีเลยอพ่รเพิ่เิเพิ่เิ น้องเต้าเอิญพ่อน้องเต้าเอิญพิ่บอเออปหาเป้าผมแล้วเนาะปนิเตงโต้พิ่บอตอนคน้าเพิ่คอคือเป็นคนใหม่แล้วพิ่าเพิ่บอวอาเองพิ่นอดนตู้อือจะได้ไปิเป็นคนใหม่้นตู้เ้อเพิ่่าตู้ขั้นเลยเป็นไข่กับเศร้าน้ำเลยเนาะเซ้าน้ำเลยู้วกินยาก็แบบ อคิงฮอดที่อย่างลงเลยเศร้าเลยแหละตัวเอาเอาดีใจน้ำตุ้มๆเ้อเห็นบอกเฮ็ดดีก็ต้องได้ดีตัวเนาะอ๋อเลยมีแต่ใแห่งภาคกันมีสติเด้อผักอีกเท่านึงอ่าละมัดระวังตัวเนาะไปทั้งใดจะผู้ใหญ่ผากมาบอกว่าสิไปใส่ชื่อยังชื่อยังกะไทยให้พี่น้องเบิ่งน้ำลดว่าว่าเฮาชื่อยังเน่ให้น้องเต้า เขาเอายังงี้น้องเต้าเขาพาเพื่นไปกินยังไปเห็ดยังไทยเบนรถเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ไปตลาดกไทยแล้วตู้แต่ว่ายังไม่ลงคอยทันได้ตั้บชั่มโอ้ไปตามตังเบื้องบนเด้อเนาะเอฟซีเอาพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจน้องเต้าอยู่แล้วกับทีมงานเฮานี่แหละเนาะแต่เบื้องบนเดี๋ยว์ชิพาเขาไปหาน้องเต้าอีกเด้อเชิญเพื่อนเห็ดกินยังขนาดเด้อใช่ใช่เนาะที่เพื่อนเมาขี่เล่าตู้เดใช่ใช่เพื่อนคอยเพื่อนชวนคอยกินดีบ่บมึงดูเบื้องบนไปหนึ่งเนาะ อืมโอ้ของเต้าจิ้งจักว่นหนิห่วงชายคนอยู่เดียวแต่ห่วงชายบ่โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้เป็นให้เป็นห่วงน้องชายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยมือคอยจะไปจอบให้เดออ่าคอยจะไปจอบให้เด้อเป็นห่วงแบบไหนถามแม่รู้เป็นห่วงแบบไหนเดียวเดียวเดียวได้ยันคนขึ้นไปเพื่อนน่ะนะโอ้ยบพอทางย่านพอทางย่านเดี๋ยวจะไปจอบให้เนาะ กะสอบก็เช่าอื่นแรงเนอะได้ได้เดี๋ยวฉันไปจอบให้เดี๋ยวฉันไปจอบให้เฮมโทรหาเอ้แม่เยี่ยมนะเฮมโทรหาเอ้แม่เนอบอกโตบอกแม่บ้าต้องเป็นห่วงเด้อคุณเจ้าบ้าต้องเป็นห่วงทั้งนี้อ่าโอเคเนาะโอเคโอเคอ่าเจ้ากินยังขนาดเจ้ากินยังเดินเชื่อไปเดินเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเพิ่นเป็นห่วงน้องเพิ่นพี่น้องมึงรู้เ่า เนาะไม่ได้ขนาดได้ยังงูตัดสมบ่วงอยู่ดูปะเนาะเงินไปท่านหนึ่งเนาะจะกอนจะกาวเกินเรื่องเองด้ยได้ในตัวนี่โอ้ตู้ชิดแท็กเงินใหม่เห็นรึโอเคโอเคอ่ะตุ๊ค้ำเดี๋ยวเอาว่ากันตุ๊ค้ำก่อนก็ได้ตุ๊เนาะดเดี๋ยวมืออื่นจังอัปเดตอีกเติมอีกโดยโดย เบื่องคว่าตู้ขนาดว่าเพิ่นเป็นแบบนั้นเพิ่นยังคิดเป็นห่วงน้องเพิ่นได้หาตู้เม่ตู้เพิ่นทมตลอดเพิ่นมาให้อ่าต่อทั้งข่อยก็เลยว่าโบมีปัญหานอกเพราะว่าทั้งตู้ชิดและก็น้องตุ้บี้อยู่บ้านอยู่่ข่อยว่าทั้งทีมงานเท่ากับแบ่งแบ่งกันยังยง่เบื่องโย่เพิ่นก็ได้ดีใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพิ่นตอนแรกเพิ่นเป็นห่วงน้องเพิ่นเนาะผู้น้องสายที่อยู่บ้านโดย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 อ่ะอ่ะอ่ะ จังไงกันมีอยังสิปากบ่คอยสินอนได้บาทนี่พวกกัอยางนอนแม่นบ่คอยกันงามน้านอนกันเลยตัวยังไม่อาบน้าบ่เนี่ยเอาหวานงามที่น้องเงยไม่ได้ว่าคิดทอดตัวเลยคิดทอดเจ้าเลยเอาคุยกันเด้อเด้อคุยกันเด้อเออเอาทำสู้รทำหน้าที่ของเจ้าพี่พงศ์ก็คิดทอดเด้อแมนพี่พงศ์ก็คิดทอดเด้อโดยโดยโดยบอกพี่รงนั้เด้อโอเคโอเคเอาจังไงกะถ้ากันเดินทางปลอดปลอดภัยเด้อ คือกันคือกต้บุญหักชาเทาวดาคุ้มครองตู้สาตุสบายดีตู้บาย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 ,บายสบายดีเดีย,ยเรียบร้อยบบานี้เนาะโ,โอ้หลังตัวบีเอ,าอ้าเนีนยบร้อยแล้วไ,ไอ้ไอ้ถ่าสามชิมนาทีข้างแน่ไีนบน้อยเนาะอ่ะมาเป็นยงัง โล่งใจเนาะโดยงใจไปว่าไปเพื่ออาการเปลี่ยนคนละคนทิ้งมาเอาเนาะโดยบอกว่าจะอันไปทุที่รัวไล่อ่าไปอันตลาดัะซื้อกับหู้จักคนคนเบิร์นหู้จักต่อหู้นจักต่อราคาอีกเนี่น้องในกาเป็นห่วงน้องใช่อีกโดยอ่าในการหู้จักสักไทยคุยโทรศัพท์กับตุชิดกาลังตัววี้จ้า ว่าจ่าคือพี่น้องเห็น<ม>น้ำตาแบบคนปกติเลยเนาะปกต,ปกติปกติอาอาจจะเป็นเพิ่นได้กำลังใจเนาะจากทีมง,งานตันสุขเฮานี่แหละพี่น้องจากว่าสิเป็นสาบคืมหรือว่าตูค้ค้ำหรือว่า,าน้องตูบีตูชิดหรือว่าอะไรๆ่ะคนทั้งเอฟซีทั้งพอมีพี่น้องผู้อยู่เคียงขางน้องเต้ามาเท้อบุญกุศลทีเฮา็ะได้สั่งในชรวงกำลังใจไปให้น,น้นองเพิ่นน้องเพิ่นนัานจะมีปฏิหารเนาะ ต้องเศร้าพี่นอ้อง<ม>ต้องเศร้าเนาะแต่การจังไดกับผพากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องเต้ากับเม่เพิ่นแต่การทางชาวคึมแต่การทางตูคแาแต่การทางอาเมยของตูชิดเนาะคนที่สองที่ไปน้ำกันแต่การทางพี่กีหน้าก็ตามทางพี่น้องฝั่งไทยที่เพิ่นต้อหับอย่างดีเนาะโดยขอให้เพิ่นเดินทางด้วยความปลอดภัยพี่น้องเนาะขอให้บุญรักษาขอให้ผ้าคุมครองเพิ่น,นพี่น้องเนาะพ้าพี่น้องส่งกำลังจิตกำลังใจ ไปช่วยกันแนี่พี่น้องเนาะโดยดูว่าตอนนี้มนีงบนียังบ่พอในนอนนอนองตุบีเนาะพี่น้องเลยงบนียังบ่พอในนอนแต่ว่าถากว่าผู้ใดเนาะอยากสมทบขึ้นข้ามาเพิ่มเติมอีกกะติดตอ่อมหาตุชิตได้ตุชิตกะสิส่งเงิน่งคำไปให้เพิ่มเติม,ตมพี่น้องเนาะเพราะว่าตุชิตได้สมทบไปแล้วหาพันพี่น้องเลยะจังไจกับพี่น้องเป็นทั้งใจเลยพี่น้องเนาะดกไดไลค์กดแชร์ไปหลยๆเนี่ยพี่น้องเพื่อว่าให้ไล,ลายคนเห็น เลยหลายๆคนถึได้ส่งกำลังใจไปเนาะในตุบีเนาะส่งผ่าเพื่อนผ่าคำบางทีมีคนเอยเนะยะาะในการมีเอฟซีผู้ใดท่านใดคันอยู่มุกดาหารกับไปหาุงเพ่อนได้เด้อพี่น้องชมเพลินอยู่มุกดาหารตอนนี้เนาะ,ะประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้เด้อในการช่วงนี้กับปีใหม่ถ้าผู้ใดเดินทางก็บ,บานกับเพื่อนหรือว่าไปหล่นไปเทีย่ยวเนะาะกะผากพี่น้องมีสติระมัดระวังเนาะในตุบีในการขับขี่รดลางพี่น้องเลยเนาะ กินเหล้ากินเบียร์ดื่มสุรามีไรก็คอยมีสติเด้อพี่นอ้องเด้อเมาบ่รครับพี่น้องเลยประมาณนี้พี่น้องเนาะอ่ากิปนี้ก็บเขอตัวจบอ่ะน้องตุบ้บีมีอย่างผักบอกบ่าไอที่บอก,บ,กบอกมีอย่างงอกาจากผักเนาะให้ไอทุ่ขามแล,าากกล้วก็เซาวกึมแล้วก็ไอเต้าเนาะน้องตุ้บีก็เอื้อเพิ่นเอื้อยกายเพิ่นเดินทางตลอดปลอดภัยบุญหนักซาผักคุ้มคลองคอยเพิ่นเซาไวๆเนาะอ่า ประมาณนี้บ่ดยอ่ะสุดท่านก็สาธุพี่น้องดูอ่ะ็นเกือบลืมเกือบลืมบได้ลืมเนาะกันยามในีัยขอโทษขออภัยพี่น้องโดยอทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะถาว่ามุีผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังเฮากะจะบุกบอด้พานลองเต้าไปพี่น้องเนาะแมนก็ขอบุญขอบคุณทางไอหักแคะก็เอหักในทางา ระเทียนอกด้วยยูเมกาหลายๆที่ว่าเพิ่นส่งเงินชงคำมาให้แลวก็มอบให้ทางตุชิตนี้แล้วก็อยู่เคียงข้างตุชิตแลวก็อยู่เคียงข้างทีมง,งานของตุชิตเนาะทีมง,งานปั่นชุกตุชิตปั่นชุกนี้แล้วก็อยู่ให้กำลังใจมาตลอดบอยจะเป็นสา่งเพื่อนให้สาวบัวสัง่งซื้อดินให้น้องกุ้งน้องก้อยซื้อดินให้น้องกีฬาแล้วก็ยังมาซอยส่งทุนมาให้น้องเต้าไปหาหมออีก ในากาสืเหตุขอ,องน้ำให้น้องเต้าอีกกะมีอายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเนาะอยู่ทางประเทศนอกเขาอายเพิ่นได้บุญกุศลหลายขอให้บุญหากษาพระคุ้มครองอายเพิ่นเดินทางก็ขอให้อายเพิ่นตลอดปลอดภัยสิ่งที่อายเหตุงงง่ายหลายพี่น้องเลยเนาะกะับบูฮงความชืว่ามีแต่บูมีอยา่างตอบทแทนอายก็มีแต่สีทีมงานประชุมเรานี้ใก็รทุศิตจะขอท่านนาทีของตัวเองให้ดีที่ชุดแต่กาจะเหตุค้อมดีตลอดไป ขอแอบได้บุญกุศลหลายๆเลยไอ้ซ่าถูกเอฟซีบาจุกุคนเสร็จกันพี่น้องอำลาพาจากพี่น้องบัรแลงบรรยินไปบายพี่น้องไปฟันดีมือนี้เนาะมือบิดเนาะพอกันมือพอกันมืออื่นพี่น้องสบายดีพี่น้อง